สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน บ่ ในสาย
สบายดี
คือหมื่นที่ยาย เหตุยังก่อนนี่ปีนหายังก่อนบ่ หืม ปีนหายัง หืม <laughs> หยอกอีกมามึงไง
เอาไปแต่พ่อบ่นี่พ่อบ่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงจะสั่ง
ตามแจ่ว
อี
สบายดีพี่น้อง
อีมึงยังไม่ได้ไปสายอยู่ บ่ ยังเผาดมด่างยังเงึ้งอยู่
ไม่มีทางไปแล้ว
สรุปในใดบ่ได้ไปซ้ำ
ไม่ได้ไป
แม่อาจจะมาเกี่ยวเขา
ตายสั่งประเด็นเสียน้ำตาไปซื้อเอาน้ำตากูคืนมาไอ้ซุยว่ะ
มาพี่ลูกมา
ตู่
บ่ได้มาแต่เฮิงนะพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เลิก
ยายปลูกหยังอันนี้นะ ที่เป็น เป็นข้างเป็นเครืออยู่นี่ปลูกหยัง
กูนะ
ไม่ใส่
ใส่
มักแตะมักอะไรอื้อนะ
อือ
เออมักอื้อก็บอกอื้อยาย
สรุปแล้วบ่ได้ไปสาย อยู่แหนกินกระดูกยายเงิงอยู่นี่บ่ ฮะ
แหงยายนึ่งอ่ะ
นี่มันจะมาเกี่ยวเขาเขาสิมา
เออ
เขาอยู่ไทยผู้เดียวนี่นะหรืออยู่สาย
เอออยู่ใจอยู่สวนหมัก
หยิบมันหยิบมันหยิบมัน
ต้นมะเขือเลียน
ในสายว่าสิกินหยังก็มีหยังกิน
จักแล้วนี่นะนี่นะ
โอ้ยมีแต่กุ้งกับปลาหมึก
มีแต่กุ้งกับปลาหมึกกับลูกสิ่งบ่อีช่วยกับจักอยู่ใจ
จัก
นี่ก็ตัดไปอยู่
มันสิกินเพิ่น
ไม่ได้ชอบ
อืมกุ้งแช่บ่
เออ
เฮาบ่ได้กินนะเฮาสิถากุ้งแช่
กุ้งสิตำ
น่ะ
ถากุ้งแช่มากินเห็นรสน้ำจิ้มนะไอ้เจ้ากุ้งมาแช่เอง
เออ
เห็ดเด้อถ้าบ่เห็ดเข้มได้
เอา
เบิ้ง
บ่เห็ดบ่ได้เป็นได้
ก็ได้ว่าเห็ด
มาซอยได้
บ่
แล้ว
บ่ได้นี่
ตามให้ซื่อๆได้
เอา เอา
ตำ
เอา
สิตำกุ้งกินได้
เอา
เออ โอเค
พ่อใหญ่ไปไหนบ่
ยังพันมาแต่หน้า
โอ้ยอันไปหาหมอน่ะจะเป็นแข้งแห้งบ่
เออแข็งแห้งนี่สบายดีพี่น้อง
<laughs> ไปหาหมอแห้งก็แข้งแห้งบ่
บ่เพิ่นแข็งแห้งอยู่เพิ่นกะเมื่อ แนะนำร้านที่ซื้อเพิ่นก็ได้เขาจอดห้างมาจอด อืมหลังคอกหมู
อย่าคืนชิโต
คอกมันม่อนที่ตั้งขึ้นนะ เสาปูนหั่นไหน
หมูแดงอย่าคืน
เฮานึกว่าสิเฮ็ดเถียงสันดอกตัวนั้นนะ
เสาปูน
กินบ่
สิเลี้ยงหมู
อืม
อะ
จากว่าสิไปเบิ่งอยู่หั้งยังบ่ได้ออกไปไกลจักเทื่อ
อืมแน่
อมตี้
ออกไปเบิ่ง
เอ้าไผเปิดไฟไว้เนี่ยทางใน
หุ่งแล้วแล้ว
บักแล
อีซุยไปใส่ปลาหน่ะว่ามากินกุ้งกินหมึกเด้อ
เจ้าแล้วพระพจีจัก
บอกกูบอกมึงมันบอกว่า
มันสื่อมาจากโลเดี๋ยวนี้กุ้งนะบ่
จักน้ำมันสอง
ฮะทางงาม
สองสาม
นี่พี่น้อง
ก็ไปบอกหลายดอกมันก็บอกแต่เงื่อนเจ้าอะไรกับเงื่อนเม็ดกระบุ้งกันนะ
นางงาม มาเอาเป็นหรือยังแม่เป็นหรือยังอืมเอิ้นแม่เป็นแล้ว แม่
เออฮะก็เห็นห้องแม่แม่แม่เพิ่นว่า
อืม
แม่ซุย
อี
แม่ซุยมักหน่อยนะว่าเป็นโพด
อือหือหากระเจียงแม่แม่
แม่ลาแม่ลาคนงาม
อะไรเออ
<laughs>
เออ เจ๊หลบไป เดี๋ยวเข้าเลย
หากเขาเบิกเขาเห็นยังเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
เจ๊ลมมึงอาให้มัน
เขาเบิกทั้งหน้านะแล้วเบิดแล้วมันเหมาะ
ยัง
นั่งมาแล้วครับยัง
ยังทันเลยขาดบ่
โอ้มันนะแม่
นี่ค่ายของหมู
สิเอาคาดมันข้างแน่บ่
จักน้ำเขาแล้ว
ข้างหน้านะ
อ้าวสิดีแล้วนะเบื้อ ไหลไปแล้ว
จากเสาเดียวนี่นะของหมูนะ
สิบห้า
สิบห้า
อืม
บ่ได้
ของหมูสองขางเลขกลาง
โอ้เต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 ้
อืมอืมอืม
นะ
บักอีหมอดแต่ว่า
เจ้าจะบอก
โอ้ย
นานมาทีแนมลงไปเขามางามๆเหมือนตรงหน้า
น่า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 
มา
มึงมา
มาเจ้าเจ้าเจ้า
เบิ้ง
ไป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 นั่นนั่นนั่นเขาซิตี้ละฮะ
อืม
ไปแม่
มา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 
ไปแม่
อืม
มาเด้อมา
เอ๊ะ
อืม
อืม
อืมเออ
ชัววะเนาะชัว
อย่าปากอย่าปากเรา
<laughs>
เออ โอ้ทั้งหมอนาไพ่นั่นอยู่ในรถ
แล่น
บอกมันเนี่ยฮัม
โอ้ยจะถือแค่กับเช้าเห็นนี่เนาะจะแกล้งก็เลย
อะหยัง
ยุ่งกระเจ๊ไปบักแลบักแลตะมา
โอ้ยขอมึงมัวแต่ตาโกนน่ะมันบ่เห็นหยัง เออ เอามันได้อย่างลงไปพร้อมคุ้มตามึงนะ
หมูเล็ก หมูหมูเล้งหมูเล้งหลากินหนังยัง
ท่านเฒ่าจัดอู่ตาโกนบ่
อืม
จุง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 
พี่เย็นสีขาวคือบ่าวบอยให้สีตาลูกๆกว่าหัน
จุงจุง จุงจุงจุง
อายุสามสิบกว่ามันสิบ่ได้จกลงไปปุ๊บวะ
ไอ้ไอ้นั่งยุกีโจ๊กขึ้นมากเลย
เห็นแต่ตา
อย่างห่วย
หมูเด้งมาพี่
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นฮ้อนนั่นฮ้อน
หากมันมาแต่เฮิงแล้วมันบ่ปักซองนะมันมา
มาแต่เว้นเตอพุ่นตั้งแต่สี่โมงกว่าพุ่นแหละเนาะยาย
โอ้
เว้ย
หากจะมันไปใส่ตอนนี้นะ
มันว่ามันไปหาบอกคน
เจ้าแล้วมาหาว่าไป
มันไปหาเจ้าแล้วจ้ะ
กดข้าวเดียวไปปจิจัก
รอเจ้าเลย
อืม อืมบ่เห็น เห็นแต่มันแสดไป
เออ
เฮ้ยเธอสิเห็นอัน
มันจะอยู่ทางไหนจ้ะ
อัน
ตำตำกุ้งกับตำหมึก
ข่าวหามันน่ะกว่า
มากันลวกกันเลยแต่ว่ากุ้งป้ามึงกันลวก
บ่เธอสิเห็นอันนั้นบ่
เห็นดูได้เจ้าเห็นขอยเห็นเป็นข่อย
อืม
เธอสิตาม
เขาลวกตั้มเอา
อันนั้นมัน
โอ้ย
มันน้อยที่ตั้งอัน
เออ
ก็เลยเธอสิเฮ็ดกุ้งแช่
บ่ไร
อันนี้อันมันไปอันเป่าประกาศเอิ้นบ้านเอิ้นเมืองมากินนะ
เออ กุ้งบ่สด
กุ้งสด
บ่สดอันนี้หั่นแหละ
กุ้งที่ข้อหักเลย
ครัวนะแม่ไปครัว
เอายังอยู่
ครัวแล้วหมอน่ะ
ขวอันไหนขวอันลวกปลาหมึกนะ
ครัวจะเกลือเป็นนัวคือเฮา
เสียดายวันเวลา
สิ ตักออกก็จุก
ที่อ่าน
แม่
ขัวหัวมันก็ดี
ไม่ลวกดิ
อิหยังนี่ทางยังวะ
ลวกมันก็ขัว
โอ้ทางน้ำซื่อๆก็เลยทางป่า
ปลาปลาเนี่ยมันเบิดเลย
ปลาบ่มีดอกปลาเจ้านอนมาให้กะยอม
ปลาแดก
นี่นะมีแตะกบ
ต้มจ้องเวลา
กับเข็ดเนี่ย
ไม่ใส่กบ
กูน้อยนะ
ตกกันอี
กบเนาะ
อันสาวอินมาให้บ้านนี่หั่นน่ะ
เตือนในเนื้อ
โอ้
อินอินต่วนนี่แหละอิน
เออตัวละไม้
อินต้นนี่อิน เจ้ามิ่ง
ไผ่ละอืมพอบอกเทน
โลตัวได้คนขาย
ขาย ตามมาก็แล้ว
บ่ได้ขายเป็นโลยาย
ขายเป็นเป็น
ขายเป็นหยกเลย
บ่
อืม
ตกราคากันหยกเลยเนาะ
ปลากระทะ
อืม
No no.
ฟ้าวตามเฮ้ย เอ็งสิเอามากินนี่เขาถ่ากิน เอ็งบ่ได้กินนำได้
อืม
ต้องมาเอาบ่เฮ้ย
เออ มาเอาได้เดี๋ยวนี้
คือบ่สดๆเฮ้ยเป็นอะไร
ตามแล้วแล้วนะ อยากสิเอาไปกินนี่
ต้องจะกินได้บ่ฝีมือเต็ง บ่แซ่บนะ
เจ๊เจ๊
เอ็งกินตอนมันเหรอเฮ้ย เอ็งบ่ได้กินอันรสอันรสชาติมันเฮ้ย
ไปแม่ไปแม่
มึงดูยานนะอย่ามาดูหลังนี่
ไปแม่
อืมย่านอยู่เนาะครับ
มาเด้อมาเด้อ
มันจับยานนะได้เลย
แล่
อืม
ไปแม่ไปแม่
แล่ไม่ไม่ลูก
หิมา
นี่มา
ยังเลี้ยวคือหลังอยู่
ยังบ่ยังบ่ไปกี่เบิด
อืม
เออ
อืมมามามาไวไว
บ้านนี่หิมาไรเจ็บเจ็บไว้ไป ไปไปอยู่นะ
อืมใส่ บ่ ถ้าเอาเห็ดอะไรใส่นะ บ่
เขาจับยาน
ฉันบ่มีฉันบ่มีผู้ใหญ่ก็เลยไปหา เห็นไปหาอ่ะ
อืม อ่า
หากสุดแต่บ่ว้าว
อืม อ่า
บอกว่าภาษาไปแนวอื่นจ้าจ้าเจ๊จ้า หักแม่นี่นะ
หาก็เห็นแม่ว่าขวัญคำ
แม่
กูจะเห็นเนี่ยแม่แม่แม่จะเบิ่งกู
เออว่าแล้วก็โทรหามันก่อนเด้อ
ฮิโต้หาเนี่ย
เออ
โลมด้วย
ลืมลืมโทรศัพท์บ่เอาโทรศัพท์มา
จากมันอยู่ใส่
โอ้
เห็ดแต่ได้ลวกมันได้ปลาหมึกนี่ยังบ่ได้เห็ดเป็นนั่นนี่นะ
ไปสิลวกมีแต่ขัวมีแต่ต้มเอาหั่น
ลอยลอยลอยพาลงสายแทกมาดิ
มาแม่ เออผัดจุกแน่น้ำแน่น้อยค่ะ
ไปพ่อเฒ่า เขาบอกสิได้
มาพี่มาพี่
เอออย่ามอง
พาน้องมานั่งพี่ฮะ
ไปโอ้โห ไปไป ผู้เจ้าเพื่อนก็บอกว่าอะไรก็บอกว่า
No no.
กูไปนั่ง
No.
มันไปไสบักแด่ไปไสซะมื้อกี้น่ะ
บักแหล่นะเมื่อนะ
มันแหละ มันไปเมื่อหน้าเลยตีนะ
อือ
มีคนนอนบ่อยู่หน้านะ
นอนหน้าบักแหล่นะนอน
แต่มันนั่นแหละ บักแหละนั่นแหละ
เว้าให้มันเป็นแหน่สิเว้ากันนะ แล้วมันบ่รับซ้ำ
มาหาบเจ้าจักอยู่ใส่เนาะ
ขับรถไปจ้ะ
ย่านมาก
ชัวร์
มันสิขับรถไปไสเนาะ
อืม
เอิ้นกูมากินหยังเกาะเอิ้นกูมากินหัวกุ้งนี้ หัวกุ้งเน่านี่บ่
นี่มึงบอกว่าอยู่ใส่เสียสุย
ลงมาไปเวียเนาะ
อย่าจองจอง
จอง
มึงก็มึงขึ้นเทิงมึงหวันมึงมาอ่านยังไงนี่ฮึ
เอิ้นมันขึ้นมาแหน่
แป๊บหนึ่งยังไปหาไรหัว
โอ้ไล่หัวเป็นบ้าบอกอะไร
เบิ่งดูจ้ะ
เอาพี่เดี๋ยวเอาพี่
โอเค ตาโต
มึงไปบอกไผแหน่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้บอกเขาได้มีแต่เจ้าแล้วก็เข้าไปทำเพลงเคยทรายแหละ
อืม
ว่าท่านี้แหละ
หลายเติบ
อืมบ่ถึง
มาเด้อสูฟ้าวมามากินหัวกุ้งเน่า
ว่าท่านี้แหละบ่ได้เขาบ่ได้บอกไปมีแต่ซุ่มเฮาแหละ
โต๊ะบอกเขาว่าใจพ่อมึงเขามาโต๊ะมกคุณมันก็อยากเมื่อแหละ
ว่างานให้เขา